สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dead by Daylight ครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่น Killer นะครับ ตัวที่ผมจะเล่นคือ The Legion
ว้าว
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาแล้วครับผม The Legion นี่ตัวโปรดผมเลยนะ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เราเซตเดิมครับ เอาเจอแล้วหนึ่ง จะเลยนะครับ หายไปไหนแล้ว เฮ้ยตาผมถั่วมากเลยนะ เจอแล้วครับผม เดี๋ยวผมยัดไม้เลย ไม่โดน เต็มเต็มครับผม นี่ผมไม่รู้เป็นไรนะผมชอบไล่เฟิงมาก นางน่ารักที่สุดในเกมละเลยต้อง เอาซะหน่อย
ว้าว
ก็ไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับ น่าจะมีคนไปช่วยแล้วตอนนี้ หลอกไฟหลอกไฟ แต่ด่านนี้มัน จุดจุกนี่เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เฮ้ย เอาโหยปั่นกันใหญ่เลย คนแกะโทเทม ได้ได้ได้ เอาคนปั่นก่อนดิ สปัดเมาส์ แต่ตัวนี้มันเตี้ยนะ มันจะตัวเท่าๆกับ Survivor เลย แต่มันก็จะเนียนๆ คล้ายๆ Survivor เหมือนกัน มีคนช่วยแล้วครับ เฮ้ยเอ้ยกระตุกกระตุก ยืนรอล้มไม้ผมด้วยนะ ไม่ธรรมดาจริง นี่แน่ นี่แน่ ห้อง VIP นะครับ พาลงห้อง V เลย อยู่ไกลๆเลยนะครับผมทุกคนเลย ผมได้เปรียบนะ เขายังไม่เจอโทเทมผม เมื่อกี้เห็นอยู่ทางขวาคนหนึ่งนะครับ ทางซ้ายสองคนฮิวกันอยู่ เอ้ยโอ้ยคนนี้เขาพิ้วอ่ะ แย่แล้วผม ไม่ทันนะครับ เขาก็จะวนบ้านนี้เรื่อยๆครับ เอ้ย เกือบไม่โดน เขาฮิวกันเสร็จหมดแล้วอ่ะ ไอ้ นี่เขายังไม่เห็นโทเทมผมนะผมถือว่าโชคดีอยู่ จะเอ๋เอา เฮ้ยโอ้โหไดฮาร์ดครับ ผมบอกเลยว่าคุณหมดแล้ว คุณหมดทางหนีแล้ว เฮ้ยไม่มีคนไปช่วยเหลือนะ เอ้ย หาฮิวกันอยู่นะครับ อีกคนนึงหายไปไหนเนี่ย นี่ผมยังไม่เจอเจคเลยนะ เจคพร็อก เห็นรอยเห็นรอย เห็นรอยอย่างนี้ต้องตาม เจอแล้วครับ เจอครับ ออกขวาไป โทเทมผม หมดแล้วไม้บ้านเล็ก เรียบร้อย โทเทมไฟผม เอ้ยผมหลง โอ้โห ผมกะวิ่งบังนะ แบบกะป่วนเขาเลย ไม้หมดครับผมบอกเลย เจ๊กจะใช้ไม้จนหมดครับ ไม่ถึงอ่ะ เจ๊จะทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่ถึงครับ มีดมันอันน้อยไปหน่อย เรียบร้อย ทางนู้นน่าจะมีเพื่อนนะครับเขาเลยวิ่งกลับมา เราต้องไปหาเพื่อนเขาหน่อย ขึ้นเนินเลย เฮ้ยเสร็จอีกเครื่องด้วย เจ๊กบินไปแล้ว เอา ไอ้จะมาล็อกหลบผมอ่ะ ยากเลยนะ ไม่ทันครับ ไม้หมดแล้วนะเฟิงทางเนี้ย โอ้ย เหลือเครื่องเดียวเอง เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็น่าจะโลกนะ อยู่นู่นครับคนหนึ่ง อยู่ใกล้ๆคนหนึ่งครับ กาฟุกกาฟุก น่าจะอยู่เครื่องนี้นะครับ เหมือนผมจะเห็นท่อแล้วด้วย ไม่ใช่ หายไปไหนกันครับเนี่ย น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ เขาน่าจะแบบเนียนๆผมอยู่ อ้าวเจอรอยแล้วไปไหนครับเนี่ย โอ้โห ฉีกไปนู่น เดี๋ยวผมต้องวิ่ง ผมเก็บคนนี้ได้นี่ผมต้องวิ่งกลับมาหาเฟิงให้ทันเลยนะ นี่เขาพยายามดึงผมมาไกลๆนะ เสร็จผมครับ
อืม
เรียบร้อย เขามาอยู่ใกล้ๆกันนะ เอ้าไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ โอ้โห top form อีกแล้วครับเกมนี้
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ผมจะวิ่งไปปิดหลุมทันไหม ทันไหมครับ ทันไหมครับ โอ้โห ทันด้วย เอาคะแนนไปอีก จบไปครับวันนี้ กับ Killer The Legion GG ครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกด Subscribe กด Like กด Share เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จบไป1เกมครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย